สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกแล้วนะครับ และนี่เราอยู่ในเกม DRAGONBALL Z อีกแล้วนะครับ อ่านไปอ่านไปกูขี้เกียจแปล ก็รอโหลดครับ มีเพลงออกมาตลอดเลย ตุ้ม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  กด ให้กดอะไรวะ ตัดเลยก็แล้วกัน กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ อะไรวะ ไหนทำอะไร เอ๊ะ อะไรวะ เฮ้ย ใครวะผมยาวๆ เดี๋ยวลองไปดู ย้ำช้าครับ ย้ำช้ากับไอ้นั่นครับ ไอ้ที่ลงแข่งศึกชิงเจ้ายุทธภพ ไอ้นั่นนี่เอง มันเป็นคู่แข่งของคุโรรินนะครับ อ๋อ จีจีบ้างจีจี นอ นี่เกียร์ซ่า เกียร์ซ่ายังไง เกียร์ซ่า กดเลือกไอ้ตัวนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับ ตูม ใครมาต่อครับ เอาย้ำสายสู้กับไอ้นี่ เย่ จีจี้สู้กับไอ้นี่ เยโด คนปกติต้องใช้พลังกันเลย โอ้โห KO ครับ เย่ สำหรับ part นี้ก็ขอตัดวิดีโอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ